สวัสดีครับ ผมก้าวนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ก้าวจะพามาชม Ford Ranger Wildtrak สีขาวคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับคันนี้นะครับสีขาวมุกนะครับบวกเพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการตกแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวก้าวจะพารับชมกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับก้าวไม่ได้ติดสกู๊ปนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นสติกเกอร์ก้าวก็จัดให้นะครับ สังเกตดูนะครับนี่สติกเกอร์งานดีมากเลยนะครับ ติดตั้งแต่ฝากระโปรงขึ้นไปนะครับ ยันละยันหลังคาเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก้าวตกแต่งนะครับ ตามสไตล์ลูกค้านะครับ อยากได้แบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ถัดลงมานะครับกระจังหน้านะครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับเป็นแบบ Raptor นะครับมีฟอนต์ F O R D นะครับสำหรับฟอนต์ตัวนี้นะครับเป็นสีดำเงานะครับ ลูกค้าอยากได้แบบนี้ก้าวก็จัดให้นะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้สีอื่น หรืออยากได้เป็นแบบสามมิติเป็นเส้นสีขาวสีแดงก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของตะแกรงรังผึ้งนะครับ ตัวนี้ ช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับ เวลาเราวิ่งทางไกลๆหรือใช้งานนานๆนะครับ แล้วก็มีไฟหรี่ให้สามดวงนะครับ สีส้มกับสีขาวเลือกได้เลยนะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นของชุดแต่ง Sport Rider นะครับ นี่ชุดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนชายตัวนี้นะครับ อันนี้ที่ติดมาจากโรงงานเลยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบดุๆเป็นสีดำล้วนก็แจ้งมาได้ก้าวจัดให้นะครับ และในชุด Sport Rider นะครับ จะมีห่วงตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นอันนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับ แต่ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานลากได้จริงนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ ถ้าเราอยากถ้าเราอยากใช้งานลากจริงๆนะครับ นี่เราจะมีห่วงนี้ให้นะครับ ในรุ่น Wildtrak นะครับ เราจะมีให้ถึงสองฝั่งเลยนะครับ เราจะเว้นช่องไว้ให้นะครับ ใช้งานได้จริงๆนะครับ นี่ครับ แล้วตรงข้างไฟตัดหมอกนะครับ ในชุด Sport Rider จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถแล้วก็ชุดแต่งของชุดนี้นะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ในรุ่น Wildtrak นะครับ ให้แสงสวยงามนะครับ สว่างด้วยนะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถัดมาด้านบนกันบ้างนะครับ ในไฟหน้านะครับสำหรับ Wildtrak เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Reflector นะครับ แล้วก็มีไฟหรี่นะครับ เป็นรูปตัว C เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen Ford เราเองนี่เองนะครับ สวยงามแบบนี้เลย และก้าวก็เสริมหล่อให้นะครับ ครอบไฟหน้านะครับ เราติดตั้งให้ทุกคันนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันด้านข้างกันบ้างนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ตรงคิ้วล้อกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเดียวกับ Sport Rider นะครับ มีคิ้วซุ้มล้อทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก้าวได้ทำการยกสองนิ้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับ อยาก เปลี่ยนปีกนกก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้เลยนะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ จับคู่มากับยาง สองแปดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ พิเศษสำหรับคันนี้นะครับ คือเป็นล้อเลนโซ่แล้วก็ยางของเลนโซ่นะครับ ล้อเลนโซ่ดียังไงแข็งแรงก็ใช้ดีทนทานนะครับ แล้วก็สวยงามด้วย แล้วก็มีรับประกันนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดการเสียหายนะครับ ตัวนี้ ถัดมาด้านข้างนะครับในกระจกมองข้างนะครับ แน่นอนนะครับ ในฟอร์ดของเรา มีขนาดที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองนะครับทำให้เรามองเห็นด้านข้างด้านหลังได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ฝาครอบกระจกนะครับ ในรุ่น Wildtrak จะเป็นสีกาไฟนะครับ เป็นสีเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับก้าวก็ติดตั้งเป็นของแท้จากศูนย์ให้นะครับ ประตูทั้งสี่บานเลยนะครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ อยากได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ อย่างคันนี้ชอบมืดๆ แปดสิบเก้า จัดให้ไปเลยนะครับ แล้วในส่วนราวหลังคาในรุ่น Wildtrak ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมเลยนะครับ ในขณะที่เราจอด อยู่นิ่งนะครับ สามารถติด rack หรือกางเต็นท์บรรทุกของได้เลยนะครับ แต่ถ้าขณะรถวิ่งจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลนะครับ และก้าวก็ติดเบ้ารองมือเปิดกับครอบมือเปิดให้นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่เล็บยาวหรือชอบสวมแหวนนะครับ เราล้วงไปนะครับ จะทำให้สีตัวรถเป็นรอยนะครับ ตัวนี้เราช่วยป้องกันได้เลยนะครับ แล้วสติกเกอร์นะครับ คันนี้เราติดน้อยๆพอนะครับ พอน่ารักนะครับ แบบนี้เลยครับ ลูกค้าอยากได้ลายแบบนี้เราก็จัดให้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบดุๆเต็มคันก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ อยากได้ลายแบบไหนก็เอามีลายให้เลือกหลายลายนะครับ หรือลูกค้าอยากออกแบบเองก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ นี่ครับฝาครอบฝาถังน้ำมันเก้าก็ติดให้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ช่วงล่างคันนี้ อย่างที่ทราบคันนี้นะครับฟอร์ดได้ย้ายโช้คออกมาอยู่ข้างนอกแชสซีรถนะครับทำให้ฐานตัวรถกว้างขึ้นถึงฝั่งละ ห้าสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับโช้คก็เป็นโช้ค สองจุดศูนย์ monotube แล้วนะครับ ขับขี่ง่ายนะครับ สบายนุ่มนวลนะครับ feeling เดียวกับรถเก๋งเลยนะครับ นี่ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ในตัว หก speed จะเป็นกึ่ง แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับโดยไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ ถ้าอยากได้ตัว Full แอล อี ดี ก็จะเป็นในตัวท็อปของเรานะครับ สี่คูณสี่ หรือถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นไฟ Full แอล อี ดี ก็ แจ้งเก้าเข้ามาได้นะครับ เก้ามีเปลี่ยนให้นะครับ สอบถามได้เลย ส่วนฝากระบะท้ายนะครับคันนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ฟอร์ดนะครับที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้นะครับตัวนี้ทำมุมสี่สิบห้าองศานะครับเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับภาพปรากฏที่หน้าจอด้านหน้านะครับทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังถึงสี่จุดเลยนะครับในรุ่น Wildtrak ที่เราติดตั้งมาให้แล้วนะครับนี่ครับ เราก็เสริมหล่อความสวยงามให้นะครับตัวนี้นะครับเราติดอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger สีดำให้นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ก็ แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ และที่พิเศษสำหรับคันนี้นะครับมี roller lid นะครับเป็นของแบรนด์ Hamer นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น roller lid ไฟฟ้านะครับเราจะมีรีโมทนะครับสามารถกดปิดเปิดได้เลยนะครับจากรีโมทนะครับ เห็นไหมครับกระบะก็กว้างนะครับ กระบะ liner ก็ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นลอนเรียบแบบนี้นะครับเป็นลอนใหญ่นะครับใช้งานง่ายนั่งสบายนะครับแล้วก็ยังมีปลั๊กไฟให้ตรงนี้นะครับ ถึงสองปลั๊กนะครับ เห็นไหมครับมืดนิดนึง นี่เราสามารถเสียบไฟได้เลยนะครับชาร์จแบตพัดลมตัวเล็กได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันภายในรถบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเราตกแต่งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเตรียมการส่งมอบนะครับนี่ครับพรมนะครับก็เป็นพรม เก้า ดี นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับลูกค้าอยากได้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บส้มนะครับสวยงาม เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแปดทิศทางเลยนะครับพวงมาลัย เป็นไฟฟ้านะครับทำงานด้วยมอเตอร์ทั้งระบบนะครับ หน้าจอขนาดสิบสองนิ้วนะครับหน้าจอกลางนะครับสวยงามนะครับ มีแท่นชาร์จ wireless ไร้สายให้นะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ คร่าวๆกันนะครับวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจโปรโมชั่นดีๆหรือชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับหรืออยากได้สไตล์อเมริกันแบบดุๆก็สามารถสอบถามก้าวเข้ามาได้นะ ตามช่องทางที่ก้าวทิ้งไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก้าวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ